สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มีตัวขับรถออก แล้ว มันแดงมีตัวครับผม มันเสียตัวหนึ่ง มาแล้วทุกคน โอ้ยิงไม่โดนเลย จะไปตาย นี่ไง ไม่เน้นยิงคมนะครับเน้นยิงฟรี <laughs> น็อกอีกหนึ่ง ตามเลยครับ ตามอีกตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงเท้านะครับ หลังยิงมา จะไปไหน ถามมา ยิงกัน มายืนอยู่ มาเก็บของเลย มีตัวบ้านนี้ตัวนี้ โอ้นั่งอยู่ แล้วสแต็ก เดี๋ยวพันยา นั่นน่ะ ไม่ยิน ตายเลยครับ ตัวสุดท้าย ไม่รู้เขาพูดอะไรนะ กลับมา นี่เป็นบอทนะครับ ได้ยินเสียงยิงข้างหน้าเลยกันนะ ไปฟางระเบิดนะทุกคน มีตัวนึงไม่รู้คนหรือเปล่า ช้ำเลยครับ ช้ำไปดีกว่า ตัวนี้น่าจะบอทนะครับ ยิงบอทครับ บอทเยอะแมตช์เล็กๆฮะ ตัวเดิมไม่วิ่งมา ยิงอะไรเพื่อน ไม่โดนนะครับ <laughs> ยิงอะไร โอ้ครึ่งหลอดนะเกือบครึ่ง ตายเลยตายสองรอบตัวเนี้ย ไปดีกว่ามาละ ยิงล่อนะครับทุกคนยิงล่อยิงล่อ มาละมาละ ช้ำ น่าจะมีเพื่อนเขาอยู่ข้างหน้าเนอะได้ยินเสียงปืน เสียงเท้ามาแล้ว เป็นบอทหรือเปล่านะไม่รู้น่าจะบอทหรือคน ตามเลย โอ้นอนอยู่เลย น็อกไป น่าจะบอทนะมาวิ่งมา บอทหรือคนนะครับ วิ่งไปดีกว่า ไม่มีอะไรเลย ผมมีตัวยิงอยู่ น้องเจ็บ พันยาว
Marked a location.
ฝั่งบ้านชุบน่าจะมีคนนะผมว่า
Help! Help!
เพื่อนโดน กลับมาช่วยเพื่อนนะครับ นั่งรอเลย
Help! Help! Thanks. Thanks.
มาฝั่งบอล มีตัวน่าจะมีตัวแถวเนี้ย นั่นไงมาแล้ว จังหวะนี้ยิงจริง โดน เข้าหัวเม็ดนึง ทำไรพ่อหนุ่มนอนทำไร จังหวะนี้ <laughs> ถ้าเล่นน่าจะหัดเล่นหรือเปล่าไม่รู้ นะเพื่อนเขาวิ่งมาน่าจะวิ่งมาสูบนะผมว่า แตกไปหนึ่ง โดน ทำอะไร ไปก่อนละ น็อกไปครับ มีตัวนอนอยู่ในหินนะ นอนทำอะไรไม่รู้ ตายไป ตามไป
ฝั่งซ้ายมือน่าจะมี2ตัวนะ2ตัวเลยแหละนั่นยังไง
นี่ครับ
โหเกือบทุกคน
เกือบไปแล้ว ขอพันยาแป๊บนะ เราเหลือ2ตัวนะฝั่งนี้ เห็นแวบๆอะ ใช่ไหม โอ้เกือบนะครับ เดี๋ยวตัวนึง เราต้องพันยาก่อน เดี๋ยวตัวนึงนะครับใจเย็นๆครับ ควางปลาไหนไป ถึงเปล่า ตายเลย โอ้โหยิงไม่โดน โอ้ ยังไง โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
We're the best.
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ